สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จะพามารับชมนะครับตัวนี้เลยกระบะแคปเกียร์ออโต้ของ Ford เราเลยนะครับ Ranger XLS นะครับราคาจัดจำหน่ายนะครับของเขานะครับอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับลูกค้าก็จะได้กระบะแคปเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานเลยนะครับตอนนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับลดเหลือราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือลูกค้าสามารถเลือกแบบโปรโมชั่นที่สองเป็นราคารถปกติแต่เป็นแบบดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับเดี๋ยวอันพารับชมการตกแต่งของเจ้าคันนี้กันดีกว่านะครับตัวนี้เป็นกระบะแคปของเรานะครับที่ใส่ชุดหน้า Victor นะครับเรียกว่าแต่งได้ลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้รถของพี่ยิมนะครับลูกค้า เอฟ ซี จากอุดรธานีเลยนะครับตกแต่งสั่งของจากออนไลน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมนำรถไปส่งนะครับหล่อๆแบบนี้แต่งให้ครบจบในที่เดียวนะครับพร้อมนำไปส่งให้ถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับคันนี้นะครับอย่างที่อันบอกไปนะครับลูกค้าเลือกการตกแต่งเองทุกชิ้นส่วนเลยนะครับตัวนี้เราเลือกกระจังหน้านะครับที่เป็นของตัว Victor นะครับตัวนี้เป็นตัว Gen สอง เลือกรูปโลโก้นะครับที่เป็นรูปม้าแบบมีไฟแบบนี้เลยนะครับปกติเราก็จะมีรูปม้านะที่เป็นสีบรอนซ์เงินแต่คันนี้พิเศษทำเป็นแบบมีไฟด้วยด้านบนไฟ แอล อี ดี สามตำแหน่งสีขาวนะครับนี่ครับตัวนี้ก็กระจังหน้าของเราก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยก็โดดเด่นมากๆนะครับ บริเวณด้านข้างของตัวกระจังหน้านะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับซ้อนกันสองดวงแบบนี้เลยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็ทำให้กระจังด้านหน้าของเราเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าที่มีม้านะครับไฟ แอล อี ดี สาม จุด แล้วก็ไฟด้านข้างนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าที่เราก็ให้เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วสำหรับ XLS นะครับตัวนี้ แอล อี ดี แบบสีขาวแบบนี้เลยนะครับพร้อมโคมแบบ Multi Reflector นะครับด้านในนะครับมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้ด้วยพร้อมระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมาให้นะครับครอบไฟหน้าที่ติดเอาไว้นะครับตัวนี้ช่วยป้องกันนะครับริ้วรอยนะครับเผื่อว่าหินกระเด็นใส่เนี่ยตัวนี้ก็จะช่วย save ในส่วนของตัวโคมไฟหน้าของเราด้วยนะครับด้านหน้านะครับชุดแต่งนะครับชุดของ Victor คันนี้เลยนะครับเราทำสีเป็นสีดำเงานะครับด้านล่างก็จะมีสติกเกอร์คำว่า Victor ติดแบบนี้ให้เลยนะครับนะครับตัวนี้นะครับ ตัวชุดของเขาก็ครอบทับเข้าไปในส่วนของกระจังหน้าของเรานะครับห่วงลากจูงนะครับหนึ่งตำแหน่งยังอยู่ที่ตำแหน่งเดิมอยู่นะครับนี่ครับสามารถใช้งานได้จริงด้วยไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะครับพร้อมกับระบบเวลาหักเลี้ยวที่พวงมาลัยนะครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้อัตโนมัติด้วยตัวนี้ไฟตัดหมอกยังเป็นไฮโดรเจนอยู่หรือหลอดสีส้มนั่นเองนะครับนี่ครับด้านหน้าของตัวรถเรานะครับจุดต่อมานะครับสำหรับฝากระโปรงนะครับตัวนี้เราติดตั้งอะคริลิกสีดำเงานะครับคำว่า Ranger เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ฝากระโปรงตัวนี้เดิมๆไม่ได้มีติดสกู๊ปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างของตัวรถก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อที่ต่อเนื่องกันนะครับ ของตัวชุดแต่ง Victor ของเรานะครับล้อแม็กล้อเดิมเขาอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับคันนี้เราเปลี่ยนใหม่เอาล้อแม็กของรุ่น EverestSport นะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็เป็นล้อนะครับถอดจากศูนย์เลยรถใหม่ป้ายแดงนะครับเอามาใส่ในส่วนของคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้ว ลายก้านนะครับสีรมดำแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับสเปคยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับล็อตของยางเขาก็จะเป็นยาง Goodyear นะครับแต่ยางเดิมเขาล้อเดิมเขาเป็นยางของตัว Bridgestone นะครับนี่ครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับดิสเบรกนะครับแล้วก็มีครีบระบายความร้อนให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกมาให้นะครับ แก้มด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นครีบระบายความร้อนนะครับกระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็นพับมืออยู่นะครับคันนี้เสริมหล่อด้วยราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนนะครับกันสาดทั้ง สี่ จุดนะครับรองเบ้ามือจับกันรอยใช้บันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ครับตัวนี้ก็สีดำเงานะครับตัวนี้ก็ลงตัวตกแต่งสไตล์ออกสีดำล้วนเลยนะครับมาในส่วนของภายในของตัวรถเรานะครับตัวนี้นะครับเบาะของเรานะครับภายในนะครับเรามีการอัปเกรดนะครับเปลี่ยนจากเบาะกำมะหยี่เบาะผ้านั่นเองนะครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้นะครับทำเบาะหนังนะครับสีดำเดินด้ายตะเข็บแบบสีดำนะครับแล้วก็มีอัปเกรดนะครับในส่วนของด้านล่างเลยนะครับเราเปลี่ยนผ้ายางเป็นแบบพรม ห้า ดี แบบนี้เลยนะครับก็เข้ากับ match กันเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นพรม ห้า ดี ตะเข็บด้ายแบบสีดำนะครับก็ match กันเลยนะครับอันนี้ลูกค้าพี่ยิมก็เป็นคนเลือกนะครับสำหรับคอนโซลเขานะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทาแลมโบแบบนี้เลยนะครับทำให้ภายในมีเอกลักษณ์หน้าจอกลางนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับแบบนี้เลยปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ โหมดนะครับมีช่อง ยู เอส บี มาให้ สอง ตำแหน่งนะครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยของเรานะครับมีมาให้ สอง ตำแหน่งนะครับด้านหลังก็มีเบาะแคปมาให้นะครับเส้นไล่ฟ้าด้านหลังก็มีมาให้ด้วยนะครับอ่านะครับ นี่ครับภายในตัวรถก็นั่งก็ได้วางของก็ได้นะครับด้านหลังนะครับเราเสริมหล่อด้วย roll bar เหล็กของตัว Outlander นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะครับนี่ครับตัวนี้ก็ แต่งออกมาแล้วนะครับทำให้รถของเราก็ดูออฟโรดขึ้นนะครับแล้วก็ด้านท้ายเราก็มีเสริมหล่อด้วยเดี๋ยวอันไปเปิดไฟให้ดูเนาะคันนี้เรามีการอัปเกรดนะครับไฟท้ายเป็นไฟแต่งแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ครับเป็นไฟ แอล อี ดี ของเรานะครับที่เราติดนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไฟแต่งนะนะครับเพราะไฟเดิมของเขาเป็นไฮโดรเจนนะครับหรือเป็นหลอดไฟสีส้มนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ แอล อี ดี เต็มระบบให้แล้วนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสติกเกอร์คำว่า เอ็กซ์ แอล เอส นะครับตัวนี้ติดจากโรงงานนะครับไฟเบรกดวงที่สามโลโก้ Ford มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อกับหน้าจอขนาด สิบ นิ้วของเรานะครับอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำเงานะครับที่เราติดตั้งเพิ่มให้ทำให้ด้านท้ายเนี่ยดูมีมิติเพราะว่าเป็นอะคริลิกแบบตัวนูนนะครับกันชนท้ายมีมาให้นะครับกันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับตัวรถบันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้แล้วก็อ่านะครับตัวนี้นะครับ liner ของเรานะครับตัวนี้ก็เป็น liner ของ Ford เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ในการบรรทุกของของตัวรถกันนะครับด้านท้ายมีไม้บรรทัดนะครับตัวนี้เอาไว้วัดได้เลยนะครับเผื่อว่าเราอยู่หน้างานไซต์งานต่างๆมีปากกาจับชิ้นงานให้ มีที่อ่าเปิดขวดแล้วก็ที่วางของอ่าแขวนถุงให้ด้วยนะครับ liner ก็รองรับการบรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันให้เลยนะครับแบบเดิมๆนะครับบรรทุกก็เรียกว่าได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับขับขี่ก็สบายเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวอันพารับชม ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันนะครับนี่ครับ ไฟหน้าออโต้ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้เองอัตโนมัติด้วยนะครับตัวนี้นะครับเราปรับเองได้เลยนะครับมีปรับได้สี่ระดับนะครับกุญแจก็จะเป็นแบบบิดสตาร์ทให้พวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับหน่วงให้เองอัตโนมัติในรอบความเร็วต่ำก็บังคับได้ง่ายนะครับขับขี่ได้ง่ายสบายแล้วก็ระยะของพวงมาลัยก็เรียกว่าแม่นยำมากๆด้วยนะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็น สองจุดศูนย์ เครื่องยนต์ดีเซลของเรานะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้บริโภคน้ำมันนะครับระยะในเมืองนอกเมืองก็อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับเรียกว่าการ บริโภคน้ำมันดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ต่อภาษีก็ดีเยี่ยมมากๆด้วยนะครับสำหรับกระบะแคปออโต้ XLS ของเรานะครับยังไงก็ฝากการตกแต่งของเจ้า XLS นะครับชุดแต่ง Victor นะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แล้วก็จะมีในส่วนของ roll bar นะครับคันนี้ก็เรียกว่าเพียงเท่านี้ตัวรถก็จะตกแต่งออกมาดูแบบออฟโรดและนะครับสามารถใช้งานได้ทุกที่นะครับถนนยางดำนะครับถนนขรุขระนะครับยางต่างๆก็สามารถใช้งานได้นะครับก็ถ้าลูกค้าสนใจการออกรถฟอร์ดนะครับอันมีบริการนำรถไปส่งให้ถึงที่หน้าบ้านนะครับทุกที่ทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับว่าอาจจะรีวิวรถฟอร์ดรุ่นไหนสีไหนนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ